สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ ไทยนิวออนไลน์หยิบยกเรื่องนี้มารายงานดีกว่าครับ คือเรื่องราวความรักที่ไม่เคยพูดที่ไหนนะครับของทางบล็อกเกอร์สาวแล้วก็ยูทูบเบอร์สาวนักเดินทางชื่อดังครับคือคุณมิ้นท์ IroameAlone นะครับเรียกได้ว่าเป็นการเปิดใจในเรื่องหัวใจในเรื่องความรักครั้งแรกกับรายการของพี่วูดดี้เลยก็ว่าได้ทาง Woodyfm นะครับซึ่งก็มีการบอกว่ารักส่วนมากเนี่ยไม่ตรงปกและก็ตัวเองเป็นคนติดแฟนตกหลุมรักเร็วนะครับ ชอบควบคุมจนฝ่ายผู้ชายเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ผิดหวังกับรักจนแทบจะจัดการตัวเองไม่ได้พร้อมกับมีการบอกถึงเรื่องราวที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิตครับเนี่ยครับบล็อกเกอร์นักเดินทางสาวอย่าง IroameAlone นะครับที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนเนี่ยนะครับหรือว่ามิ้นท์มณฑลกสานติกุลนะครับเปิดใจถึงรักครั้งแรกเรื่องราวที่ไม่เคยพูดที่ไหนครับความรักที่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเหตุเพราะว่าตนเองเนี่ยไม่ตรงปกนี่ครับเปิดใจกับพี่วูดดี้ผ่านทาง FM นะครับคำถามแรกคือถ้าต้องนึกถึงหนึ่งเรื่องในชีวิต10 ปีที่ผ่านมาที่ไม่เคยพูดเลยคืออะไร คุณมิ้นก็บอกว่าคือความรักเนี่ยเพราะเป็นคนที่ให้ความรู้สึกรักมากและคิดว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยประสบผลสำเร็จก็เลยไม่พูดดีกว่าความรักเป็นเรื่องใหญ่มากของมิ้นคืออะไรจะพังไม่เป็นไรเท่าความรักและเป็นคนที่มีความรักมาตลอดแต่ไม่เคยเปิดเผยรู้สึกว่าเราไม่ได้ประสบผลสำเร็จในเรื่องนี้คนที่เข้ามาในชีวิตผ่านเข้ามาต้องเจออะไรบ้าง คุณมิ้นบอกว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเขาสั่งของมาแล้วมันไม่ตรงปกเขาคงคิดว่าเราเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องดูแลมากชิลๆสบายใจชิลๆถ้าไม่ต้องการความรักอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องดูแลมาก เห็นแบบนี้คือจัดการทุกอย่างตารางทุกอย่างได้หมดเราคือเดินทางอยู่ก็จริงแต่เราจะจัดทุกอย่างทุ่มเทมากกับเรื่องพวกนี้คือเขามาก่อนเลยจะเป็นคนงอแงขี้น้อยใจชอบให้คนดูแลต้องการความรักตลอดเวลาไปต่างประเทศต้องโทรตลอดคือสุดถ้าโทรไม่ได้ก็คือโทรเลยแบบเท่าไหร่ก็จ่ายนี่ครับ การเปิดใจของคุณมิ้นนะครับซึ่ง อีกคำถามหนึ่งพี่วูดดี้ถามว่าตอนนี้เนี่ยมีแฟนไหมคุณมิ้นก็บอกมีคนคุยอยู่มีคนเข้าหาตลอดซึ่งมันเป็นโชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ครับพี่มิ้นบอกนะครับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาในช่วงจังหวะไหนกันส่วนใหญ่ พี่มิ้นบอกว่าคนชอบคิดว่ามิ้นเนี่ยโสดตลอดซึ่งมันไม่จริงนะครับบางทีก็มาแบบเพื่อนของเพื่อนเพราะว่ามิ้นเนี่ยเจอคนเยอะบางทีก็รู้จักกันจากการทำงาน pattern การเลือกทางเราก็จะประหลาดไม่ค่อยใช้สมองเท่าไหร่จะใช้หัวใจนำเสมอมิ้นเป็นคนตกหลุมรักคนเร็วนี่ครับส่วนสเปคเนี่ยพี่มิ้นบอกว่าไม่มีจะหลงรักคนที่ชื่นชมหรือว่ารู้สึกว่าเขามี passion กับเราอะไรบางอย่างนี่ครับส่วนเรื่องราวเนี่ยเป็นการเปิดเผยครั้งแรกก็บอกว่าอยากแต่งงานจะแต่งที่ไหนจริงๆอยากแค่งานแต่งงานเล็กๆครับพี่มิ้นบอกที่ไหนก็ได้ไม่ติดเรื่องพวกนี้เอาที่ คู่ของเราสบายใจนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น มิ้นบอกว่าอยู่ดีมันก็มาโดยไม่ได้ตั้งตัวเป็นช่วงที่ผิดหวังกับความรักทำงานหนักมันเหมือนโดนหลายๆอย่างรู้สึกว่างานทำไมเราเหมือนไม่ได้เป็นตัวเองมันเหมือนสะสมก็เลยเป็นโกโก้คันนี่นะครับ ก็อีกเรื่องราวนึงก็คือเขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเรื่องไหนที่คิดว่าหนักสุด มิ้นก็บอกว่าเรื่องอัฟกานิสถานหนักสุด คือตอนนั้นเนี่ยก็โดนทัวร์ลงครับ โดนวิพากษ์วิจารณ์ที่เธอเนี่ยไปในพื้นที่อัฟกานิสถานเป็นพื้นที่ความรุนแรงพื้นที่สงคราม หลายคนก็เป็นห่วงนะครับ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในตอนนั้น นี่ก็เป็นการเปิดใจ ของพี่มิ้นท์IRoamAloneผ่านรายการ Woodyfm ครั้งแรกในเรื่องความรักครับ ยืนยันว่ามีคนคุยนะครับ และก็ตนเองเนี่ยไม่ค่อยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักมากนัก พร้อมกับมรสุมชีวิตที่ผ่านมาตลอดปีที่แล้วคือกรณีดราม่าอัฟกานิสถานครับ ข่าวไวทีนิวครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ